สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สงครามโลกครั้งที่สองได้อุบัติขึ้นและยืดเยื้อมาเป็นเวลาถึงหกปี ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองกำลังดำเนินอยู่นั้น มหาวิทยาลัยโลซานแห่งนี้ก็ได้เป็นสถานศึกษาของครอบครัวมหิดลทุกพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลทรงศึกษาวิชานิติศาสตร์ ในขณะที่สมเด็จพระอนุชาทรงเลือกเรียนวิทยาศาสตร์ ส่วนสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงศึกษาวิชาที่โปรด เช่นปรัชญา วรรณคดี จนถึงภาษาสันสกฤต และได้เสด็จมาศึกษาที่นี่อีกหลายครั้งในพระชนชีพ อย่างไรก็ตาม ทรงเรียนโดยไม่เอาปริญญา ด้วยทรงมีพระราชหฤทัยที่ใฝ่หาความรู้โดยแท้จริง ตลอดระยะเวลาหกปี ท่ามกลางความยากลำบากของสงคราม สมเด็จพระบรมราชชนนีก็ทรงสามารถรักษาครอบครัวเล็กๆของพระองค์ให้รอดพ้นจากภัยสงครามได้ด้วยความเข้มแข็งและอดทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินพระราชหฤทัยประทับอยู่ต่อไปในสวิตเซอร์แลนด์นั้น มิเพียงแต่จะทำให้ครอบครัวของพระองค์ปลอดภัยจากความรุนแรงของสงคราม แต่ยังทำให้การศึกษาของพระราชโอรสธิดาดำเนินต่อไปได้โดยไม่ต้องหยุดชะงักกลางคัน ดูเหมือนว่าการที่ได้ทรงทุ่มเทพระองค์ถวายอภิบาลและพระราชทานความรักแก่พระราชโอรสธิดามาโดยตลอดนั้น ได้ส่งผลแห่งความสำเร็จในตัวเองในเวลาต่อมา การเสด็จนิวัตประเทศไทยครั้งที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลโดยเครื่องบินทหารรัฐบาลอังกฤษ เครื่องบินมาถึงดอนเมืองวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา การเสด็จนิวัตครั้งนี้ไม่เหมือนการเสด็จครั้งแรก ด้วยทรงมีพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษาทรงบรรลุพระราชนิติภาวะแล้ว และครั้งนี้พระองค์จะทรงสามารถประกอบพระราชกรณียกิจบริหารแผ่นดินด้วยพระองค์เอง ขณะนั้นประเทศไทยอยู่ในสภาพบอบช้ำจากสงคราม ขวัญของประชาชนกำลังตกต่ำสุด พระเจ้าแผ่นดินที่ทรงกอบด้วยพระราชอัธยาศัยอ่อนโยนไม่ถือพระองค์ ที่เสด็จไปเยี่ยมเยียนไต่ถามทุกสุขราษฎรด้วยความห่วงใยอย่างแท้จริงนั้น จึงเปรียบได้ดังสายฝนที่ยังความชุ่มฉ่ำให้กับแผ่นดินและหัวใจประชาชน คงไม่มีความกังขาใดๆเหลืออยู่แล้วว่า ผู้ใดที่อยู่เบื้องหลังพระราชจริยวัตรอันเหมาะสมงดงามของพระมหากษัตริย์พระองค์แรกภายใต้ระบอบประชาธิปไตยพระองค์นี้ ดูเหมือนว่าแผ่นดินไทย กำลังกลับคืนสู่ความสงบร่มเย็นอีกครั้ง แต่แล้วเวลาใกล้เก้านาฬิกาของเช้าวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เพียงสี่วันก่อนกำหนดวันเสด็จพระราชดำเนินจากประเทศไทยเพื่อไปทรงศึกษาต่อให้จบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ต้องพระแสงปืนเสด็จสวรรคต